สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะการแต่งตัวนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ การแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งชุดนักเรียนชายนะคะ นักเรียนหญิงนะคะ ชุดนักเรียนชายนะคะ ชุดนักเรียนชายก็จะประกอบไปด้วยเสื้อนะคะ ใช้เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวนะคะ ปักอักษรย่อนะคะของโรงเรียนนะคะ ไว้ที่หน้าอกด้านขวา นะคะ ถ้าเป็นของเราก็จะเป็นกศนะคะ แก้วอินสุธาอุทิศนะคะ กางเกงนะคะ ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นสีดำ สีกากีนะคะ ตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นสีดำหรือสีกากีแล้วแต่ แล้วแต่ที่ทางโรงเรียนจะเป็นคนกำหนดนะคะ จะเป็นคนวางระเบียบกฎเกณฑ์ไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเข็มขัดนะคะ เข็มขัดใช้เข็มขัดตามที่โรงเรียนกำหนดเลยนะคะ ถุงถุงเท้านะคะ ถุงเท้าก็จะใช้ถุงเท้าสีน้ำตาล สีหรือสีขาวนะคะ ตามที่โรงเรียนกำหนด นะ อันนี้บางที่ก็จะเป็นสีน้ำตาล บางที่ก็จะเป็นสีขาวแล้วแต่นะคะ รองเท้าใช้แบบและสีตามที่โรงเรียนกำหนดส่วนใหญ่นะคะ จะใช้สีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ มาดูชุดนักเรียนหญิงกันบ้างนะ เวลาที่นักเรียนหญิงจะต้องแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ จะต้องแต่งตัวแบบไหนนะคะ เสื้อนะคะ ใช้เสื้อนะคะ อคอปกนะคะ คอปกบัว คอบัวนะคะ แขนสั้นนะคะ สีขาวปักอักษรย่อเหมือนกันนะคะ อักษรย่อของโรงเรียนนะคะ ไว้ที่หน้าอกด้านขวา นะคะ กระโปรงนะคะ ใช้กระโปรงยาวคลุมเข่านะคะ สีกรมท่าหรือสีดำนะ หรือสีตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ถุงเท้านะคะ ใช้ถุงเท้าสั้นนะคะ สีขาวไม่มีลวดลายนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบของทางโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ รองเท้านะคะ ใช้รองเท้าหนังนะคะ สีดำนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าหนังสีดำเท่านั้นนะคะ แต่งการ การแต่งตัวของนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงนะคะ ก็จะประมาณนี้ อย่าลืมว่า จะต้องปักอักษรย่อของโรงเรียนนะคะ ของโรงเรียนที่ ที่เราไปไปเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็ ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของทางโรงเรียนที่ที่วางไว้นะคะ ว่าจะเป็นสีตัวอักษรสีไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทางโรงเรียนเลยนะคะ นะคะ สัปดาห์นี้มีสองเรื่องแค่นั้นเองนะคะ ก็คือการแต่งตัวของนักเรียนชาย แล้วก็การแต่งตัวของนักเรียนหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนจดเนื้อหาลงในสมุดนะคะ เมื่อจดเสร็จนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ ส่งการบ้านของเก่าส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ คนไหนที่ยังไม่ส่ง เพราะฉะนั้นให้รีบส่งนะคะ เพราะคุณครูยังให้โอกาสนะ ยังไม่ให้การบ้านไปในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เก็บการบ้านที่นักเรียนยังไม่ได้ทำมาส่งด้วยนะคะ ครูจะรับเฉพาะคนที่ยังไม่ส่งนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนจดเนื้อหาเสร็จแล้ว นักเรียนเก็บไว้นะคะ ยังไม่ต้องถ่ายรูปนะ จดเนื้อหาเสร็จก็ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาในไลน์ คุณครูรอรับการบ้านเก่าของนักเรียนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะ มีแค่นี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ